ตะลุยโจทย์ความสัมพันธ์และฟังก์ชันกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อ 28 ถ้า f(x) เท่ากับ 3 ลบ square root 4 ลบ x กำลัง2แล้วข้อใดถูกต้อง เป็นการพิจารณาค่าโดเมนกับ range นะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของสมการแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเด็กๆไปพิจารณาลักษณะของฟังก์ชันนะคะ จะได้ 3 ลบ square root 4 ลบ x ยกกำลัง2นะคะ สังเกตว่าเวลาที่เราเจอ square root ตัวที่อยู่ใน square root เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 เสมอ และในที่นี้จะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 อย่างแน่นอน ดังนั้นเราก็เลยเขียนค่าที่เป็นไปได้ลงไปก่อนนะคะ อยู่ในช่วงนี้ จากนั้นจัดรูปให้เหมือนกับสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ นั่นคือต้องมี square root ครูส้มก็ใส่ square root ตลอดทั้งอสมการนะคะ จากนั้นต้องการให้มีเครื่องหมายลบค่ะ เมื่อเรานำลบ1นะคะ ไปคูณตลอดทั้งอสมการเนี่ย เครื่องหมายก็จะต้องถูกเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราต้องการนำ3ไปบวกทั้งอสมการนะคะ ใส่ 3 ลงไปค่ะ ปรากฏว่าตัวหน้าจะได้3ลบ2นะคะ ต้องมีค่าน้อยกว่า3ลบ square root 4ลบ x กำลัง2ซึ่งต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งค่าตัวนี้ที่เราเขียนมานะคะ มันก็คือค่าของสิ่งที่โจทย์กำหนด หรือเราเรียกเขาว่าค่า y นั่นเอง ดังนั้นจึงทำให้เราทราบว่าค่า y ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 เสมอ ซึ่งค่า y ของฟังก์ชันตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวบอก range ของฟังก์ชัน f(x) นั่นเอง จึงทำให้เรารู้ว่า range ของฟังก์ชัน f เนี่ยจะต้องมีค่าอยู่ในช่วงปิด 1 จนถึงปิด 3 นั่นเอง ดังนั้นข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อที่ 2 นะคะ นอกเหนือไปจากนี้นะคะครูส้มจะพิจารณาค่าโดเมนให้พวกเราดูด้วย โดเมนก็คือการพิจารณาค่า x ซึ่งค่า x ของเราเนี่ยอยู่ตรงใน square root จึงทำให้เรารู้ว่า4ลบ x ยกกำลัง2จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 จัดรูปโดยการนำลบ1คูณตลอดก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ4ซึ่งต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 เนื่องจากว่าเรานำลบเข้าไปคูณนะคะ จากนั้นใช้ผลต่างกำลัง2เข้าช่วยค่ะ ก็จะได้เป็น x ลบ2คูณกับ x บวก2นำข้อมูลนะคะไปวาดเส้นจำนวน นั่นก็คือมีลบ2กับ2นะคะ ต้องการช่วงที่เป็นลบนั่นเอง เนื่องจากเราต้องการบริเวณที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ช่วงที่เป็นลบนะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้ จึงทำให้โดเมนของฟังก์ชัน f ของเรานะคะ เท่ากับปิดลบ2ไปจนถึงปิด2นั่นเอง จึงทำให้ข้อที่ถูกต้องเป็นข้อ 2 นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fall into you.